สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไออีกครั้งกับ 20 อันดับธนบัตรไทยที่มีราคาประมูลจบสูงสุดของบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้ง เพื่อนๆอยากทราบกันไหมคะว่าในปี 2566 ที่ผ่านมา ธนบัตรไทยรายการไหนที่ผ่านการประมูลกับทางบริษัทเอื้อเสรี มีราคาจบสูงสุดและจบไปที่ราคาเท่าไหร่ วันนี้ไอได้รวบรวมให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบเต็มอิ่มกันแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันว่ามีรายการอะไรกันบ้าง ไอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะฟังกันแล้วว่ามีรายการอะไรกันบ้าง เราไปเริ่มกันที่อันดับที่ 20 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 64 รายการที่ 1507 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 15 ชนิดราคา 1,000 บาทแบบที่ 1 ทั้งหมดเป็นเลขตองจำนวน 9 ฉบับด้วยกัน ธนบัตรชุดนี้ทั้งหมดผ่านการรับรองจาก PCGS ได้เกรดตั้งแต่ 64 ถึง 67 ด้วยกัน สำหรับธนบัตรชุดนี้ค่ะ มีลายเซ็นที่หลากหลายค่ะ แล้วก็เป็นชุดที่นิยมมากในกลุ่มผู้สะสมนะคะ และราคาที่ประมูลจบไปนั้น จบไปที่ 200,000 บาทค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 19 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 64 รายการที่ 1503 รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 12 แบบตัวเลข 7 หลัก ชนิดราคา 100 บาท จำนวนทั้งหมด 10 ฉบับด้วยกัน ประกอบไปด้วย ธนบัตรตอง 1 ถึงตอง 9 จำนวน 9 ฉบับ และธนบัตรเลข 1 จำนวน 1 ฉบับทั้งหมดเป็นลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สุธีสิงห์เสน่ห์ และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย วิจิตรสุพินิจ และธนบัตรทั้งหมดในชุดนี้ค่ะ ได้ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรดตั้งแต่ 63 ถึง 67 ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเกรดที่สูงมากๆเลยนะคะสำหรับธนบัตร และราคาที่ประมูลจบไปนั้น เป็นราคา 220,000 บาทค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 18 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 64 รายการที่ 1494 รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 9 ชนิดราคา 100 บาท มีตั้งแต่ตอง 1 ถึงตอง 9 และมีฉบับเลข 1 ล้าน รวมทั้งหมด 10 ฉบับด้วยกัน และรายการนี้มีลายเซ็น 2 แบบคือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สุนทรหงส์ลดารมภ์ และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ป่วยอึ้งภากร สำหรับฉบับตอง 1 ตอง 2 และตอง 4 เป็นลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เสริมวินิจฉัยกุล และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ป่วยอึ้งภากร และรายการธนบัตรรายการนี้ถูกประมูลจบไปที่ราคา 220,000 บาทค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 17 ค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 64 รายการที่ 1415 รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 9 ชนิดราคา 100 บาทแบบตอง 9 พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ทรงเครื่องแบบจอมทัพ เป็นแบบพระพักตร์แก่โทษใหญ่ ลายน้ำพระเศียร ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เสริมวินิจฉัยกุล และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ป่วย อึ้งภากรณ์ ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 55 AU และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 230,000 บาทด้วยกันค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 16 ค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 1762 รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 12 ชนิดราคา 100 บาทแบบเลข 7 หลัก เป็นชุดเลขตองจำนวนทั้งหมด 9 ฉบับ ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สุธีสิงห์เสน่ห์ และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย วิจิตรสุพินิจ ทุกฉบับค่ะผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยคะแนนเกรดตั้งแต่ 64 ถึง 67 UNC และรายการนี้มีราคาประมูลจบไปที่ 230,000 บาทค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 15 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 64 รายการที่ 1702 รายการนี้เป็นกลุ่มธนบัตรหลากหลายรุ่น มีตั้งแต่รุ่น 11 ถึงรุ่น 14 ชนิดราคา 5 บาท ทั้งหมด 48 ฉบับ ชนิดราคา 20 บาท ทั้งหมด 291 ฉบับ ชนิดราคา 50 บาท จำนวนทั้งหมด 513 ฉบับ ชนิดราคา 100 บาท จำนวน 417 ฉบับ ชนิดราคา 500 บาท จำนวน 123 ฉบับ และธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาท จำนวน 97 ฉบับด้วยกัน รวมธนบัตรชุดนี้ประมาณ 1,638 ฉบับ มูลค่าตามหน้าธนบัตรรวม 233,870 บาท สภาพส่วนใหญ่ไม่ผ่านการใช้งาน มีตั้งแต่เกรด AU จนถึง UNC และรายการนี้ค่ะ ได้มีผู้ประมูลจบไปที่ราคา 240,000 บาทด้วยกันค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 14 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 63 รายการที่ 1502 รายการนี้เป็นธนบัตรที่ถูกเรียกว่าอัดกระดาษหมายเลข 1797 เป็นธนบัตรที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำเงินกระดาษนี้ขึ้นมาในปีพุทธศักราช 2417 รายละเอียดส่วนใหญ่ยังมีความคมชัด มีตราดุลนูนที่สมบูรณ์อยู่ ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 40 EF และธนบัตรฉบับนี้ถือเป็นหนึ่งในธนบัตรที่มีความหายากมากและเป็นที่ต้องการของนักสะสมค่ะ และรายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ 250,000 บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ 13 ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 1502 รายการนี้เป็นธนบัตรที่ถูกผลิตขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีชื่อว่าเงินกระดาษหลวงชนิดราคา 80 บาท ธนบัตรฉบับนี้ไม่ได้ถูกนำออกใช้งานจริง ไม่มีหมายเลข ไม่มีลายเซ็น ถูกพิมพ์จากบริษัทกีเต็กประเทศเยอรมนี ลักษณะกระดาษเป็นกระดาษปูหน้าเดียว มีขนาด 13 คูณ 20 เซนติเมตร แผ่นด้านหน้าเจาะรูเล็ก 6 รู และแผ่นด้านหลังเจาะรูเล็ก 5 รู และที่สำคัญธนบัตรยังไม่เคยถูกพับ ถือว่าเป็นอะไรที่หายากมากๆเลยค่ะสำหรับฉบับนี้ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 270,000 บาทค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 12 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 64 รายการที่ 1233 รายการนี้เป็นธนบัตรหน้าเดียวรุ่น 1 ชนิดราคา 20 บาท หมายเลขหมวด C1 29933 ลงวันที่ 1 เมษายน รัตนโกสินทร์ศก 121 ลายเซ็นเจ้าพนักงาน พระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัส กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์และเสนาบดีกระทรวงพระคลัง พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าไชยันต์มงคล กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย และรายการนี้มีราคาประมูลจบไปที่ 290,000 บาทด้วยกันค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 11 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 กับรายการที่ 1764 รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 15 ชนิดราคา 1,000 บาท มีเลขตอง 1 ถึงตอง 9 รวมถึงเลขตองเบิ้ลหมวด 1E เลข 1 และหมวด 1E เลข 1 2 3 4 5 6 7 รวมทั้งหมดมี 11 ฉบับด้วยกัน ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล ทุกฉบับเป็นลายเซ็นเดียวกันทั้งหมด ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 64-68 PPQ ซึ่งถือว่าเป็นเกรดที่สูงมาก และรายการนี้มีราคาประมูลจบไปที่ 300,000 บาทด้วยกันค่ะ เรามาถึงครึ่งทางกันแล้วนะคะ กับอันดับที่ 10 ค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 1755 รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 10 ชนิดราคา 100 บาท มีเลขตอง 1 ถึงตอง 9 จำนวน 9 ฉบับ และมีเลข 1 และเลขล้าน รวมทั้งหมด 11 ฉบับด้วยกัน ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เสริมวินิจฉัยกุล และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย พิสุทธิ์นิมมานเหมิน และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 350,000 บาทด้วยกันค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 9 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 1643 รายการนี้หมวดเบิ้ลเลขเบิ้ลสำหรับรายการนี้ค่ะ เป็นธนบัตรรุ่น 9 ชนิดราคา 10 บาท หมวด W222 ตอง 2 พระพักแก่โทษใหญ่ ลายน้ำพระเศียร ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เสริมวินิจฉัยกุล และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ป๋วย อึ้งภากรณ์ ธนบัตรฉบับนี้ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรดที่สูงถึง 64 UNC Choice และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 350,000 บาทค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 8 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 1636 รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 9 ชนิดราคา 5 บาท หมวด Q222 ตอง 2 พระพักแก่โทษใหญ่ ลายน้ำพระเศียร ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เสริมวินิจฉัยกุล และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ป๋วย อึ้งภากรณ์ ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 65 PPQ และรายการนี้ถูกประมูลจบไปที่ราคา 350,000 บาทด้วยกันค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 7 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 944 รายการนี้เป็นธนบัตรตัวอย่างที่ระลึกปีพุทธศักราช 2553 รุ่น 60 ปีบรมราชาภิเษกชนิดราคา 100 บาท เลข 9R 000 พิมพ์ทับคำว่าตัวอย่างภาษาไทยด้วยอักษรสีแดง ด้านหลังมีเลข control กำกับที่ด้านล่างขวาเรียงเบอร์ 4601 ถึง 4700 รวมจำนวน 100 ฉบับ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 390,000 บาทค่ะ มาถึงอันดับที่ 6 กันแล้วค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 1650 รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 9 ชนิดราคา 20 บาท หมวดเบิ้ล Y 222 เลขเบิ้ลตอง 2 ลายน้ำพระเศียร ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เสริมวินิจฉัยกุล และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ป่วยอึ้งภากร ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรดที่สูงถึง 66 PPQ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 400,000 บาทด้วยกันค่ะ มาถึงอันดับที่ 5 กันแล้วนะคะ ในการประมูลครั้งที่ 64 รายการที่ 1222 รายการนี้เป็นธนบัตรหน้าเดียวรุ่นที่ 1 ชนิดราคา 5 บาท หมายเลขหมวด A2 35612 ลงวันที่ 1 มกราคม รัตนโกสินทร์ศก 121 ลายเซ็นเจ้าพนักงาน พระสุวรรณภักดี และเสนาบดีกระทรวงพระคลัง พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าชัยยันมงคล ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 53 UNC และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 420,000 บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ 4 ค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 64 รายการที่ 1504 รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 14 ชนิดราคา 100 บาท ความพิเศษของรายการนี้คือ ทุกฉบับหมวดเบิ้ลและเป็นเลขตอง สำหรับธนบัตรตอง 2 ถึงตอง 9 จะเป็นลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ธาริน นิมมานเหมิน และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย วิจิตร สุพินิจ ส่วนธนบัตรตอง 1 จะเป็นลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณสุรเกียรติเสถียรไทย และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย วิจิตร สุพินิจ ทุกฉบับผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรดตั้งแต่ 58 ถึง 67 ด้วยกัน ซึ่งถือเป็นธนบัตรอีกหนึ่งชุดที่หาได้ยากมากๆ และรายการนี้มีราคาที่ประมูลจบไปถึง 480,000 บาทด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 3 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 1503 รายการนี้เป็นเงินกระดาษหลวงชนิดราคา 40 บาท ถูกผลิตขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ลักษณะกระดาษเป็นสีแดงส้มขนาด 12 คูณ 19 เซนติเมตร ไม่ได้ถูกออกใช้งานจริง ไม่มีหมายเลข ไม่มีลายเซ็น มุมบนซ้ายและมุมล่างขวาถูกเจาะรูด้วยภาษาเยอรมัน แปลว่าตัวอย่าง ธนบัตรนี้ถูกพิมพ์ขึ้นที่ประเทศเยอรมนี สภาพยังคงเดิมสีสันสดใส กระดาษมีความแข็งสมบูรณ์มาก สำหรับเงินกระดาษหลวงฉบับนี้ ถือว่าสภาพดีที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบ และเป็นสุดยอดธนบัตรไทยอีกหนึ่งรายการที่มีความหายากมาก ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 45 CHEF และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 600,000 บาทค่ะ เรามาถึงอันดับที่ 2 กันแล้วนะคะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 1501 รายการนี้เป็นอัดกระดาษชนิดราคาอัด 1 หมายเลข 65633 สำหรับอัดกระดาษนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำเงินกระดาษนี้ขึ้น เพื่อใช้หมุนเวียนในประเทศ ได้มีการพิมพ์ขึ้นมาในประเทศไทย ได้มีการออกใช้งานอยู่เพียง 8 เดือนเท่านั้น และได้ถูกถอนออกจากตลาดทั้งหมด เนื่องจากคุณภาพของกระดาษไม่ได้มาตรฐานส่งผลให้อัดกระดาษที่หลงเหลืออยู่ในท้องตลาดสะสมส่วนใหญ่ที่พบมีสภาพชำรุดบางส่วนขาดหายไป สำหรับอัดกระดาษฉบับนี้ค่ะ ถึงเป็นหนึ่งในฉบับที่มีความสมบูรณ์ ตราดุลนูนคมชัด มีความหายากมากสำหรับสภาพนี้นะคะ และรายการนี้ค่ะ มีราคาประมูลจบไปที่ 600,000 บาทด้วยกันค่ะ เรามาถึงอันดับที่ 1 ของวันนี้แล้วนะคะ ในกลุ่มของธนบัตรไทยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 64 ค่ะ รายการที่ 1227 สุดยอดรายการธนบัตรหน้าเดียวรุ่นที่ 1 ชนิดราคา 10 บาท จำนวน 2 ฉบับด้วยกัน ลายเซ็นเจ้าพนักงานธนบัตร พระสุวรรณภักดี และลายเซ็นเสนาบดีกระทรวงพระคลัง พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าไชยันต์มงคล กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย ความพิเศษของรายการนี้คือ ธนบัตรทั้ง2ฉบับเป็นเลขเรียงกัน คือหมายเลข B3 58373 ถึง B3 58374 ลงวันที่ 1 กันยายน รัตนโกสินทร์ศก 123 และสำหรับอันดับที่ 1 ของเราในวันนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา 620,000 บาทด้วยกันค่ะ
502,000 2 503,000 3 504,000 4 505,000 150,000 506,000 6 507,000 7 508,000 8 509,000 9 5 200,000 21 22 23 24 25 26 27 28 29 300,000 31 32 33 34 340,000 บาทอยู่กับผู้ฝากประมูลครับ34ครับ35 36 37 38 39 400,000 41 42 43 44 45 46 47 48 49 500,000 502,000ครับด้านหลัง มีไหมครับ502,000 504,000 506,000 508,000 600,000 602,000 620,000 บาทครับอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ราคาอยู่ที่ 620,000 บาทครับ เสิร์ฟต่อไป 640,000มีไหมครับ ผมขายที่ 620,000 บาทนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 20 อันดับธนบัตรไทยที่มีราคาประมูลจบสูงที่สุดในปี 2566 ที่ผ่านมาจากทางบริษัทเอื้อเสรี และถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ฟังมาถึงตอนนี้ แล้วสนใจอยากนำสิ่งสะสมมาเข้าร่วมประมูล หรืออยากมาเข้าร่วมประมูล เพื่อนๆสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่บริษัทเอื้อเสรี Collecting ตามช่องทางที่ไอได้แปะไว้ได้เลยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Lecture Book มาในทุกช่องทางด้วยนะคะ วันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย